เอาละครับพี่น้องก็เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้อันแลนเจอคนป่า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เจอคนป้าสีม่วงครับผม ไม่ <laughs> รู้จะชื่อเขาเรียกยังไง <laughs> เรียกชื่อว่าคนป่าสีม่วงแล้วกัน อ่าตอนนี้เจออันแดนของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูว่าอันแดนของเราสู้เขาได้ไหม
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
เอาละครับพี่น้องก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เรามีผู้ติดตามเกือบหนึ่งพันแล้วนะครับผม <laughs> ช่องเพิ่งเปิด อ่าช่วยๆกันเดี๋ยวก็ถึง หนึ่งพัน subscribe แล้วนะครับผมช่วยกดติดตามให้หน่อย อ่าคนป่าคนนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกครับผมจริงๆแล้วก็แก้ทางอัน
One of these days, I'll find my old self.
แลนได้นะ แต่เออเขาไม่ค่อยตึงอ่ะเอาไงดี <laughs> ก็เขาไม่ค่อยตึงอ่ะ น่าจะสู้กับอันแลนของเราไม่ได้นะครับผมเขาไม่ค่อยตึงโอ้โห แววเลย แววเลยอย่างนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับผม <laughs> อ้าวแล้วเอาเกราะเกราะเวทมาครับผม ตาคนนี้ต้องเอาเกราะเวทมาป้องกันตัวนะครับผม
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
<laughs> เขาคงเวทมาแรงมาก ดีแล้วเขาเจอเขาไม่ค่อยตึงครับผม เจอเขาไม่ค่อยตึงเรามีโอกาสชนะเขาได้นะครับผมแต่ถ้าเจอคนตึงๆโอ้ซวยแล้วเพื่อน ก็ไม่มีโอกาสชนะเขาได้หรอก คนป่าคนนี้ไม่ธรรมดานะ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน อ่าชนะ
Threw your life away? All for what?
ฆ่าเขาได้แล้วไม่ใช่ชนะนะครับผมฆ่าเขาได้แล้ว ตอนนี้เรามีโอกาสเก็บของนะครับผมมีโอกาสเก็บตังค์แค่นั้นเองนะครับผม ก็ไม่ค่อยจะดีใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เขาได้ตังค์เราได้ตังค์เขาก็ไม่มีตังค์เขามีของเราก็ มีของแค่
One of these days, I'll find my old self.
นั้นเองนะครับผม ถ้าเขาไม่มีของเขาก็มีเปรียบกว่าเราตัวนี้ก็มีเปรียบกว่าอันแดนอยู่แล้ว นะ ผมรู้ว่าคุณป้าคุณป้าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกนะครับผม หันเตะมาเออโอเค อ่าไปไหนคุณป้า ไปไหนอ่าไปไหนคุณป้า คุณป้าไปไหนโอ้เจ๋วเลย อ่า โดนระเบิดไปแล้วคุณป้าเอ้ย ก็ทำตัวไม่ระวังก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะผมไม่รู้หรอก ฮ่าฮ่ามาเข้าป้อมเลยเพื่อน โอ้โหคุณป้ามาไวมาไวไปไวมาไวเลยนะครับเพื่อนเอ้ยชิบหายเราอย่างนี้ เดี๋ยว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 รอตรงนี้เราดักตรงนี้นะครับเพื่อนนะ มาคุณป้า คุณป้ามาเลยนะครับผม อยู่แต่ในป้อม
The past is a dream.
โอ้โห
Tomorrow is a new day.
ได้ตัวมีปรีฟ้าเราแล้วยังกลัวเราอีกดูดิ โอ้โห ไปไหนได้ คุณป้าเอ้ยไปไหนได้ เอ้ยตายอย่างเดียว
You're done for!
โอ้โหป้อมแตกพอดี <laughs> ตายพร้อมกับป้อมเลยนะครับผมป้อมแตก แล้ว เอายังไงดีตีป้อมให้แตกเลยไหม โอ้ยตีป้อมให้แตกดูไปมันเหมือนน่าเกลียดมากเลยผมเราต้องให้โอกาสเขาหนึ่งรอบนะครับผม อ่าฮะให้ให้โอกาสหนึ่งรอบเลยนะเพื่อนเอ้ย
So I know how precious life is.
ไม่รู้นะรอบนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ เขาไม่ออกมาแล้วมั้ง เขาไม่ออกมาแล้ว เขากลัวแล้ว
They need a sword. I'm just a person.
โอ้โห ออกมาเลยเพื่อน ยังไงก็ปั๊มต้องแตกอยู่แล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
The past is a dream.
อ่ะเขาไม่เล่นแล้ว
Tomorrow is a new day.
อย่างนี้ก็ชนะแล้วครับผม อ่าพี่น้องดูคู่ต่อไปเลยยังไม่จบนะครับผม อ่าครับพี่น้องก็อันแลนมาเจอแวนแล้วนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
แวนนี้ก็ไม่อยากเท่าไหร่หรอกนะก็ไม่อยากจริงๆกินกับแวนอันแลน ก็แค่ เริ่มเกมการเริ่มเกมก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับผมอย่าไปต้องสู้ครับอย่าเพิ่งสู้
One of these days, I'll find my old self.
ตอนเริ่ม เกม ไม่อยากจะตัวไม่ตึงนะครับผมถ้าตัวตึงก็ก็ลำบากหน่อย ถ้าตัวตึง <laughs> เราอาจจะเจอเขาเป็นตัวตึงๆก็ว่าได้นะ โอ้ไม่เอาละ โอ้โห เขาหลอกค้าได้ไกลมากเลยอะ เราวิ่งมาถึงขนาดนี้แล้วเขายังใส่เราโดนอีกดูดิ แล้วก็การสโลว์ของเขามันนานด้วยนะครับผม
I'm just a person.
พอดีมันคาเราได้ ระยะเวลาเขาที่สโลว์ให้เราเนี่ยครับผม อ่าโดนทันแต่แล้วเพื่อน
Stick around! Here we go!
อ่าโดนระเบิดด้วยนะครับผม
Threw your life away? All for what?
คือแสดงให้ได้รู้ว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแวนนี้ ก็แพ้ทางอันแลนอยู่แล้วนะแวน
Stick around!
อ่ะ เดี๋ยวเจออันเตะเล่านะเพื่อน เราไม่ต้องเติมเดือดหรอกแค่นี้พอแล้ว
One of these days, I'll find my old self.
โอ้โหสุดยอดเลย อ้าวจัดไปเพื่อน โอ้โหสวยแล้วอย่างนี้ โอ้โห
Familiar.
ตามสายเราจนได้เลยดูสิ เก่งมากเลยเพื่อน เราประมาทเกินไปนะครับผมเราน่าจะ แค่เกราะ เก็บ
My life, reborn for the battle!
เก็บเลือด โอ้โห ใช่แล้ว เขาก็บอกเลยเขารู้อะเราเก็บเลือดจริงๆถ้าเราไม่เก็บเลยก็ไม่ตายนะอ่าเขาก็รู้อะ เออสบายใจไปก่อนนะเพื่อนโอ้โห โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอก อ่าฮะ ก็ห้าห้าไปก่อน ฮ่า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 เออ อย่างนี้เขาก็รู้ ว่า
They need a sword, but I'm just a person.
เราได้จบสำหรับเขาแล้วนะครับผม เขารู้ว่าเกมนี้คือไม่ใช่บอทนะครับผมก็มีคนบังคับอยู่นะครับผม ฮ่าฮ่า โอ้โห อันเตะโดนเขา ฮ่าฮ่า โอเคเขาไม่ชนะแล้วครับผมผมตอนนี้ก็ รีบตีปั๊มเลยนะครับผม
I've known death,
รีบตีปั๊มเลย
so I know how precious life is.
น่าจะฆ่าแค่ประมาณ ห้าตัวนี้ก็พอแล้วครับผมตอนนี้สามตัวแล้วอีกสองตัวก็ จบปั๊มจบเกมเลยนะครับ จบปั๊มจบเกมชนะ
One of these days, I'll find my old self.
ฮะมาแล้วเพื่อน ไปไหนอ่ะ โอ้โห เออ ไปทำไมทำไมไม่กลับบ้านอ้าวจบเรื่องเพื่อนจบเรื่องแล้วตอนนี้สี่แล้วสี่แล้ว อีกตัวนึงสุดท้ายชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ยชนะได้ยังไงอ่ะ เพื่อนต้องแพ้แน่ ของเขามีประมาณนี้ของเรามีประมาณนี้เรามีเปรียบเยอะเลย เอาละเราไม่ไปต่อแล้วเราจบแค่นี้แล้วครับ
Person.
เจอแวนไม่แข็งแรง เจอแวนแล้วไม่แข็งแรง อ่าจบแล้วเพื่อนสวย สวย อ่ะ จบเกมแค่นี้แล้ว เอาละครับพี่น้องก็คนยังไม่กดติดตามก็กดไปเลยนะครับผมช่วยกดติดตามให้น้อยให้ครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับผมตอนนี้ยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลย ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ฮ่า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  เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ